เฮ้ยน็อตแล้วมึงจะเอาไงวะ เงินไม่ใช่น้อยๆเลยนะมึง
กูคิดว่าคงผ่อนจ่ายวะอาจจะแบบอาทิตย์ละพัน
ฮะ อาทิตย์ละพันมึงไม่จ่ายจนมึงเรียนจบเลยหรือไง
แล้วมึงจะให้กูทำไงอ่ะให้ค่าเสียหายกูก็จ่ายไม่ไหวแล้วนี่พี่เขายังคิดดอกเบี้ยกูอีก
ทำไงดีวะอะไรมึง
หรือว่ากลัวโทรศัพท์ไปขายดีวะเฮ้ย
หืม
เอาเสื้อไปขายดีป่ะกูว่าน่าจะได้หลายตังค์นะเว้ย
เชี่ยอะไรเนี่ยกูถามจริงเอาจริงดิ
กูล้อเล่นเฉยๆมึงเที่ยวกูเหี้ยขนาดนั้นเลยไง
แน่แน่ ใครจะไปรู้วะ
เอาจริงนะกูยังสงสัยอยู่เลยว่ะว่าทำไมต้องเป็นพี่โจฮันวะที่มารับกู
เฮ้ยกูก็ไม่รู้ว่ะแต่ถ้าให้กูเดานะพี่โจฮันเขาอาจจะดูแลมึงได้ก็ได้อืมมึงก็มึงดูดิขนาดค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลพี่เขาก็เคลียร์ให้พี่ยูคงรู้อ่ะก็เลยไปบอกพี่โจฮันให้พี่เขามาช่วยมึงมึงก็ add ไลน์ไปบอกเขาซะ
ทำไมกูต้องแอดด้วยวะ
เอาเป็นลูกหนี้อย่าเรื่องมากสิจ้ะเพื่อนทั้ง add เลยเอามือถือมามือถืออยู่ไหนเนี่ย
เออ
add เลย add
แอดแล้ว
ทักด้วย
ทักด้วย
ทักทักดิถามเลยใช่
อ้าวทักแล้ว
ดีแล้วแต่กูว่านะพี่เขาจะตอบมึงหรอถ้าเขาเห็นรูปโปรไฟล์มึงเป็นรูปน้องเป็ดน้อยน่ารักของมึงเนี่ย
ทำไมน้องเป็ดกูไม่น่ารักตรงไหน
โอ้โห
น้องเป็ดกูออกจะน่ารัก
เออเออเออ
มึงอย่ามาบูบี้น้องเป็ดกู
น่ารักจริงเลยกอดไม่ห่างเลยนะมึง